อ่าสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม อยู่กับผมครับนุ้ยยูทูบเบอร์บุรีรัมย์นะครับผมวันนี้ก็ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้รายงานความเคลื่อนไหวของ อ่าบรรยากาศ อ่าน้ำท่วมครับผม ตอนนี้ผมอยู่ถนนเส้น อ่ากระสังประโคนชัยนะครับผมก่อนที่จะถึงวัดหลวงปู่ฤทธิ์นะครับ ตอนนี้บรรยากาศบริเวณรอบ เส้นทางนะครับผม กลายเป็น ทุ่งท้องทะเลสาบแล้วครับผมนะ โอ้โห นี่ครับ พื้นที่ ทำไร่ทำนาครับผม จมไปกับน้ำแล้วนะครับ ก็ ผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นเข้ามานะครับผม จากสายน้ำชี อ่ะเอ่อล้นมา ก็มาเจอพายุ โนรูด้วยก็หนักขึ้นเลยทีเดียวนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ โอ้โหตอนนี้ก็ ประมาณ หกโมงแรงครับผม หกโมงแรงแล้วครับณจุดตรงนี้ก็คือเป็น ท้องนาครับผมท้องนาข้าวนะครับ ดูจากสภาพพื้นที่แล้วก็ ข้าวปีนี้น่าจะไม่ได้เกี่ยวนะครับผม ถ้าน้ำลดไวนี่โอกาสที่จะได้ข้าวก็มีนะครับผมแต่ถ้าน้ำไม่ลดก็ หมดสิทธิ์เลยครับพี่น้อง ชาวบ้านแถวนี้นะครับผมคงจะต้อง หาปลาแทนแทนปลูกข้าวครับ <laughs> นี่นี่ก็ใส่มองกันนะครับผม นี่ วันวันหนึ่งได้ปลาเยอะไหมพี่
ประมาณโลสองโล
โลสองโลเนาะอืม
ตอนเช้า
ครับ
ปลาตะเพียน ปลาหมอ
ได้แค่นั้นบ่ ใส่ใส่ม่วงครับผมใส่ม่วง นี่ครับ เออถ้าเป็นแถบฝั่งนี้ก็ จมไปกับน้ำแล้วนะครับผม จมไปกับน้ำแล้วนะครับ แต่ถ้าอีกแถบฝั่งหนึ่งก็น้ำกำลัง ระบายเข้าไปครับผมจากท่อระบายน้ำข้ามถนนไปแล้วนะครับ ครับ อีกฝั่งฟากหนึ่งนะผมซึ่งน้ำก็กำลังไหล เออล้นมาเลยนะผมนี่ โอ้โห ถ้าเกิดว่าพายุยังมาอีกก็ผมว่า ผืนทุ่งนาฝั่งทางนี้นี่ น่าจะจมไป จมอยู่กับน้ำเลยนะครับข้าว ไม่น่ารอด นี่แหละคือ ภัยธรรมชาตินะครับผมนะครับ เป็นภัยที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับผมแต่มันเป็น ปรากฏการณ์ที่นานที่ครับผมจะมี บางคนก็บอกอยู่ยี่สิบปียังไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้คือจุดหนึ่งครับผมจุดหนึ่ง น้ำเยอะมากครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดู บริเวณภายใน อ่า วัดหลวงปู่ฤทธิ์นะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูว่า ระดับน้ำนี่ สูงขึ้นหรือไม่อย่างไรครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันตรงสะพาน ไปยังวัดหลวงปู่ฤทธิ์นะครับผมนะ อีกประมาณครึ่งกิโลก็ถึงวัดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับผม อ่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราจะ เลี้ยวซ้าย ไปยัง วัดหลวงปู่ฤทธิ์แล้วนะครับ เส้นทางนี้ก็จะ ทะลุไปสุรินทร์นะครับผม ไปอ่างเก็บน้ำห้วยระไซนะครับแล้วก็ไปบ้านสวายสะแงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม บรรยากาศสดๆเลยครับ พี่น้องหลายคนหลายท่านก็มา รอดักปลากันนะ น้ำไหลท่วมเลยครับ นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ทางเข้าวัดหลวงปู่ฤทธิ์ครับผม วัดที่ พวกเรารู้จักชื่อนะหลวงปู่นะครับผม ท่านมาสร้างวัดอยู่ใน เขต แถวนี้โอ้โหซ้ายขวาครับ ซ้ายขวานี่ ปิ่มปิ่มไปด้วยน้ำเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับ ปิ่มปิ่มไปด้วยน้ำเลย แต่ทางข้างหน้านี่จะ ไปได้หรือไม่ครับผมมันจะมีสะพาน สะพานข้ามไปวัดนะครับผม สะพานล้นน้ำหรือยังครับผมเดี๋ยวไปดูครับ ถ้ายังไปได้ผมก็จะขับเข้าไปในวัดให้ท่านผู้ชมได้ดูครับผม อืม ยังไปได้ครับ นี่ครับผม แต่ว่า มวลน้ำนี่ก็ ไหลแรงเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ น้ำที่ไหลออกมาครับผม ไหลแรงมากครับ อีกประมาณไม่กี่เซนนะครับผม จะถึง ฐานของตัวสะพานนะครับผม แต่ว่ามวลน้ำนี่ยังไหลตลอดเลยนะครับ น้ำนี่ยังไหลเชี่ยวครับผม ฝั่งโน้นก็จะเป็นถนนครับผมถนนที่ผมวิ่งมา ทางออกไปทางสุรินทร์นะครับ อืม เนี่ยครับ อ่าฝั่งนี้ยิ่งไหลแรงเลยครับผม น้ำฝั่งนี้ไหลแรงมากครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ข้างในวัดนะครับผม ไปดูข้างในวัด จะเป็น แม่น้ำสายหลักครับผมครับผม โอ้โห น้ำตอนนี้ขึ้นท่วมเลยครับผม ขึ้นมาท่วมเลยครับผมถนน จุดตรงนี้นะครับ ล้นออกจากฝายแล้วนะครับผมฝาย ล้นออกจากฝายน้ำล้นเลยครับพี่น้อง ครั้งก่อนที่ผมมาทำคลิปนะครับ ยังไม่ท่วมเลยครับผมตรงนี้ยังเป็นถนนเดินเข้าได้ครับ เดี๋ยวจะลงมาดูครับ โอ้พี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ฝาย ล้นแล้วครับผม ทางนี้ก็จะเป็นถนนนะครับผมถนน ถนนวิ่งไปณจุดตรงโน้นนะครับ แต่ตอนนี้น้ำขึ้นมากครับผมน้ำขึ้นมาระดับน้ำขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เนี่ย ครั้งก่อนที่ผมมาเนี่ยตรงนี้ยังเป็นพื้นซีเมนต์อยู่เลยครับผมเป็นพื้นเลย แต่ตอนนี้ท่วมแล้วครับผม ท่วมฝายแล้วครับ ไหลแรงมากครับผมโอ้โห หนักมากเลยครับปีนี้หนักมาก จุดตรงนี้จะเป็นฝายครับผม เป็นฝายสามารถเดินสัญจรได้ครับ แต่นี่ น้ำท่วมแล้วครับผม ล้นแล้ว ระดับน้ำถือว่าอยู่ใน ขีดอันตรายนะครับผม เด็กเล็กเด็กน้อยนี่ห้ามมาเลยครับผมเขตแถวนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น วัดนะครับผมวัด โชคดีครับผมวัดยังอยู่ในระดับสูงอยู่ครับผมพื้นที่ของวัดนะครับยังสูงอยู่ แต่ถ้าพื้นที่วัดนี่ ต่ำเกือบเสมอพื้นที่จุดตรงนี้นี่ผมว่าจมกันนะ จมครับ เอา คลิปนี้ก็เอามาให้ชมกันเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ อ่า พี่น้อง ชาวอำเภอกระสังทุกท่านนะครับผม นะเอาสวัสดีครับ